สวัสดีครับพี่น้องนะครับมา อ่าพ้อกับครูโน๊ตลูกอีสานคือเก่านะครับมื้อนี้เดี๋ยวสิลงไม้ลงมือนะครับตำส้มตำสู่หมู่กินนะครับเบิ่งแหน่ หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยบ่เคยพ้อบ่เคยเห็นนะครับ
มีอีกแน่มีอีกแน่
เอ้ยมีอั่นบักเขียอั่นบักอ่าเขียพนมมือเนาะบักเขียพนมมือเนาะ แก้ให้แหน่
โอ้มะเขือเทศ
โอ้ยเออบักเขือเทศเนาะพี่น้องเนาะ
พนมมือขึ้นรับพร
<laughs> อันนี้ อ่าบักนาวนะครับบักนาวบักนาวบ่มีแนวเล่นบักนาว อันนี้อันบักโป๊กนะครับเนาะ
บักกอก
บักกอก
ซัดถือหัวไผกระเจ็บ
เองจะบอก
บักพริกให้ซิมฟรีป่ะนี่
เอาบักพริกซิมฟรีนะครับเอาซิมเบิ่งแหน่เอ่อกูอ่อม
แต่เผ็ดดีบ่ว่าซั่น
ซิม ฮะ
มันเผ็ดดีบ่ซิมันกันน่ะ
ห่วยซิมเบิ่งแหน่เป็นหยังเป้
ซิมฟรี
<laughs> ซิมฟรีเอามานี่มานี่ของเด็ด
เอาเอาบักพริกอันนั้นบ่บักพริกแดงๆน่ะ
อันนี้อ่าปองดูนะครับเนาะ
บักพริกอย่าพึ่งเด้อบักพริกเด้อ
พูดดอก
เออเออ
เอาตั้งให้พี่น้องมึงแน่นั่นมันเป็นตัวผู้ใด
โอ้ย ปลาแดกคือโหนงแท้ ได้กินหึงๆโลดอื
เอามาทางใดนี่
มเอามาแต่หนองบัวลำภูพุ่นล่ะพี่น้อง เอายกขึ้นอีกพี่น้องสิเห็นเออโอ้พี่น้องสิบ่เห็น เอ้ยแต่แซ่บครับแต่แซ่บ นี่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 ยังมีอีกอยู่นี่เอาของผู้นอนมา คุณ ทั้งหลายบักนาวบักนาวหกหน่วยสิบบาท ได้หลายครับบ่
เก็บอยู่ตลาดอะไรนะ
อืมตลาดอันนี้บักกอกนะครับโอ้แม่
โอ้ยมะเขือพนมมือ
เออบักเขือพนมมือเนาะ
มะเขือเทศ
อืมบักเขือเทศเอามาแล้วบัดนี้บักพริกโอ้ยบักพริก
อันมีถั่วพูพร้อมมีถั่วพูพร้อม
พริกหยังวะพริกชี้ฟ้า
มันบ่สีฟ้าดอกค่ะวะ
แดง มามาตำตำแบบใส่แบบ โพดโพโลดเนาะ
บ่เห็น บ่เห็นตอนบิด
เออ เออให้มันเห็นทุกขั้นตอนแม่เออต้องเปนี่ <laughs> เอาแบบโพดโพเลยเนาะเอาบ่
โพบ่โมกแตงเลย
อืม
โพโพโลตัส
ตามจักเทื่อนี่เบิ่งแหน่
ห่วยสิบ่สองเที่ยแม่นบ่
เนาะ
แม่นบ่
ผสมกันเอาแบบนั้นมันสิบ่พอบ่พอสองโคก
เออ ใส่เบิดโลดเนาะเขาเนาะสองโคก เบิดบ่
โอ้ย อุ้ยไอ้มันคือใส่เพชรแท้
โอ้บ่เผ็ดเด้อ
อร่อยปากลำบากตูด
เอออร่อยปากลำบากตูด โอ้ ไหวบ่เนาะพี่น้อง
ไปช่วยเซฟ
ปาดอายุขึ้นมาให้พี่น้องเมืองแน่
เดี๋ยว
ลายปันใด
เบิ่ง
บ่หลายดอก
มันคือมืดอื้อคืออยู่
ได้เออคือมืดแท
บ่เห็นในใน้โคก เปิดแฟลชได้ไหมหยังล่ะ เปิดแฟลชแหน่อ้าย มีบ่แฟลช
เปิดบ่ได้เพราะว่าอัดแล้วเด้
โอ้ย
โอ้
เอาไมค์กัน โอ
<laughs> ได้ล่ะเห็นบ่
้
เห็นเห็น
<laughs> มาบัดนี้มาเออ
เตาแอมมาโมเป้คนเดียว
นี่ตำนี่การตำของนอนนี่ต้องใส่เส้นบักหุ่งพร้อมเด้
ฮะ พี่
ฟังรถเสียงตาม
เพราะว่าหยังติ
เสียงตามดังไหม
ห่วยนี่แหล้วเป็นหยังคือตำต้องใส่บักหุ่งติมันสิฟง เดี๋ยวสิประดิษฐ์อันนั้นอยู่เวลาตำมันแหมเนาะปิดไว้นี่แหมครอบไว้แล้วก็ตำ
อืม เอาเอาอันขวดน้ำมาดิอันกระพริกไงสั
โอ้โอ้โอ้อันบ่เห็น
ดีดีเดียวเลยวะ
มันคือนั่นแหลกนะ โอ้กินบักพริกแหม
คิวเป็นตะบ่เผ็ด
เออบักพริกอิหยังคือคิวแท้เผ็ดบ่เป้
เผ็ดเด้อ เผ็ด
เผ็ดขี้แตกขี้แตน
โอเคแล้ว
บอกกระเทียมใส่บ่นะได้ไทยกระเทียมบ่
บ่ใส่อยู่ติ
เอามักไว้ได้มักใส่ของพริกเพิ่ม
อยู่ใส่กระเทียม
คือพ่อเธอยา
พอพอพอ พอแล้ว
อุ้ยอาปิดไว้เนี่ยไม่ใช่เขาตาข่อย
บ่ค่อยได้แล้ว
เห็นอยู่ติมันคือเป็นมืดๆ
มันมันมืดอีหลี
อือ
แค่จะดีออนโทรศัพท์จะมีไฟสายวะ
เออเออไปเอามาซองให้ได้ไปโอ้ยทำมาหากิน
ป๊อปอันโทรศัพท์เนี่ย
ใส่เหรอเด้อ
เปิดไฟสาย
บ่ทันปรุงนะครับเราเป็นคนที่มัก
คนละสูตร
อืม
ต้องมากินแก้ว
อุ้ยอย่าใส่เบิดได้อ้าย มันบ่สิบ่เข้ากันโอ้ย
พอแล้วเนาะอันนี้ได้อีกโคกหนึ่งแม่นบ่
พอแล้วแหละพอแล้วแหละ เออบ่ต้องยัก
โอ้ยทำมาหากินอีหลีหมู่ก็ได้
โอ้คักๆๆบัดนี้
โอ้ยหมู่ก็ดีดี
เธองามกว่า
อืมเทิงงามเทิง เนาะงามอุดหลูดอยู่
เอาบุญเอาบุญทั้งนี้
งามอุดหลูดอยู่
โอ้ย
อ้ายล้างแล้วบ่
หมู่แต่ละคนนี่ล้างแล้วล้างแล้วแต่ว่าบ่รู้ว่าของเปล้างไป
บ่ใส่รถใส่รถ
บ่แม่อ้ายมัน
เออโอ้ล้างเฮ็ดหยัง มันบ่ได้อรรถรส
อรรถรส
มันค่าขวน
อืม
เอามันพอสองโคกบ่เดี๋ยวนี้
เออมะเขือเทศไว้ไว้พ่อสองโคกอยู่
บ่ บ่เฮาเอามาอยู่เฮาเอามาหลายอยู่ อันนี้
พักเจ้าบ่มีบ่อ้าย
คู่โนนนี่เป็นคนบ่มักมะเขือเทศเนาะจ้ะ
มีดคือบ่เข้าได้เฮ็ดอัน
จั่งซี้บ่
เออโอ้ยภาษีว่าหามเอ้ยว่ามันเฮ็ดเป็นบ่แม่นตัวนี้
อืม โอ้ <laughs> เอาใส่หยังบัดนี้บักนาว
บักนาว
โอ้รุ่นขี้แตกขี้แตนหัวเบิ่งก็ได้
ของหมู่ว่าจะก่อนในของเพิ่นจะออกมา
อืม <laughs> รู้ดีคักผู้เปนี่
บ่ได้คิดดีเด้อพี่อ้าย
อืม
อิหยังครูจอยซอยอีก
<laughs> กูจอยใส่หยิกๆบัดนี้ใส่ปลาดองโอ้ปูดอง ครับอืม ใส่จักตัวเฮา
มันมันแกะบ่ได้แกะบ่
แกะแกะแกะ
เออบ่ได้แก้บ่
แกะแกะ
มันบ่มีหนอนบ่อ้าย
บ่มีห่วยพู้นน่ะโอ้ย
ไข่อะยะ
เออไข่แหม
อะไร
โอ้ย
ไม่ว่างไม่ว่าง
อัดคลิปอยู่พี่น้อง
มันหล่นนะฮะสู
เดี๋ยวไก่คักหลายพี่น้องเอ้ยเอาขึ้นอีกแน่เออสองอันพอเนาะ
เอ๊ะลอง
ใส่น้ำปูดองจักหน่อยนิดนึงจั่ว
โอ้
แบตเตอรี่ต่ำ
ปลาเมื่อยอยู่ไสปลาเมื่อยอยู่ไส
ปลาร้านี่
โอ้นั่นนี่ ปลาร้าปลาร้าปลาเมื่อย ปลาร้าบ่ต้องใส่ละอ้าวอยู่ไส
จักยี่ห้อใดบุ
ยายเห็นตีนคุณเอาเด้อ
เห็นอยู่เด้ <laughs> เรียบครบ
มันสิเห็นเล็บขบเด้โอ้ยเว้าไปหลายกัน
มันเค็มบ่นี่ปลาแดกมันห่อนี่
ห่วยเข้มบ่ล่ะ
โอ้ไอไอซิมเบิ่งก่อน
เออเสียโลดเสียฝีมือโลด
โอ้พอละพอละ
พอแล้ว
น้ำปลาดิใส่บ่
บ่บ่ใส่
น้ำเหม็น มันเหม็นเด้ยี่ห้อ
อัน
ว้ายผงชูรส
อาจั่วมานี่แหน่จั่วมานี่จะเข้า
แล้วแต่อันนี้อันเตรียมไว้นั่น
โอ้ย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 
<laughs> พอแล้วพอแล้วบัดนี้ตามเราเด้อครับเด้อ
กูเป็นห่วงไม่เป็นความ
ตาม เดี๋ยวเดี๋ยวอันที่ตำ
พี่น้องเห็นอันขาวๆอ้ออากอยู่บ่
น้ำตาลน้ำตาล
เออใส่น้ำตาล
คุณโนใส่น้ำตาล
ตำแล้วเด้อ
เอาบักหน้าบีบเหรอติ
บีบแล้วบีบแล้ว มันสิส้มเพิ่งบักกอก
โอ้ บอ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 คุย
ผู้โนดอันท่าทางอันท่าทางเห็ดนี่แม่ว่ามันขับรถ
ห่วยห่วยห่วยโอ้ยมันใส่หลายโพดเนาะ เอาออกจักหน่อยพี่น้อง
โอ้ เบิ่งแน่เสียบไม่สู่
มันก็หลายเนาะโคกก็น้อยให้
ให้หมู ให้หมูกินแล้วซะก่อนเด้อจะไปเบิ่งคลิปนี้เด้อ
อืม อืมโอ้ยเนาะ ใส่หลายโพดว่ะสามโคกพอดี
รู้สึกว่าอัน คนซอยในการตำนี่สามคน เพื่อนก็จะตำอันคนเดียวนะเป็นแต่แสบขนาด
อือหือ
เอาอย่างใส่เอาใส่อย่างละห่อ
มาทาน
ฐานยังไงเมษาฐานเหมือนแม่เอานี่ออกเทใส่นี่
เออก็เอาไปเลย
เพิ่น
อืมพี่น้องขออภัยหลายๆครับมันออกข้างก็ได้
ซิมบ่ ออกขางคือคนเนาะคือคนตำ
เออออกข้างคือคนต่ำน่ะ มันเฮ็ดจั่งใดได้มันอันน้อยเนาะโคกเนาะ
เสื้อผ้ากับตัวน้อยมันจะออกขางเลย
บ่เห็นซ้ำ
เอาอีกเอาอีก
หืมนี่มึงนี่คือแซ่บแหละ
อืม
เอา แซ่บบ่
เอาพิม
เนาะใส่ใส่เฮาว่าบ่พอปลาแดกปานใด
เออมันต้องจางไปอ่ะ
แม่นบ่อืมเห็นบ่
กับน้ำนี่จังไหน
อืม
เข้มบ่ตัวนี้
อืมชิมเบิ่ง
จิ้มได้บ่
คักคักไอ้
ชิมเบิ่ง ปลาคือตำแซ่บแท้
เอาใส่นี้เข้าไป
แต่ว่าเผ็ด
พอดีพอดี
พอดีแซ่บละ พอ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 
พอพอเนาะ เดี๋ยว
ทบโคกไว้
เอาเอาใส่ร่วมกันโลดเนาะแม่นบ่
เอาใส่คนละแจก็ได้
ตำสองเที่ยแต่บ้าน
ใส่โคเดียวกันใส่หมอ
อืมใส่ผ่านเดียวกัน
เอาพ่อไปดิเท่เท่
เทเลย อู้ไม่เห็ด
เห็นบ่ล่ะพี่น้อง
ว่าไม่เห็ดเห็นงานกินเนาะ หมูเป็นโค้งหมูเป็นโค้ง
เออ เป็นเชือก อืม โอ้โหเอาโหเอาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เดี๋ยวทายจักบาทจั่วหนึ่งได้แล้ว ตำอีกจักโคกบาดนี้
เบิ่งดูน้ำมันนั่นนะบ่ป้าดหลายได้โหนด
เอา
ฮะ
มันหลายเลย
เออบ่ยจักว่าจักคน
ว่าหลายกับหลายคน
บอพูดถึงว่ามันสิล้นโคกอีก
เอาเด็ดมาพริก เอาเว้ยไอ้มาพริก
อืม
เอาพริกใส่ก้อนให้คนละตำอุ้ย
โอ้โอ้ลืมลืมลืม ว่าๆเห็นบ่ล่ะมั่วล่ะพี่น้องเอ้ยกล้อง มี
ลุงสาว
มีเท่าไหร่ก็ใส่ไป
กินกินได้ไง
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็
ทิ้งไป
กิน
ไฟบังคับพริกเลือดละ
เออไฟบังคับ คุณเอาซองพี่น้องมึงแน่พริกลายไปไหน
เผ็ดเผ็ดคือเก่าเผ็ดเผ็ดคือเก่า
เผ็ดๆเนาะ
อืม
ก็สิแซ่บ
เผ็ดเผ็ด
เดี๋ยวไว้ได้การเด็ดกวดแล้วลงเบิดกวด
เอ้ยเอาแม่ค้าเพิ่นว่าบ่ต้องเด็ด
บอบอบอ มันจะคือร้านตำข้างหลังหม้อ
เออเพิ่นคือบ่เด็ดนั่นเด้โอ้ยอย่าว่าแต่หลังหม้อนี่อุ้งอิงนี่เขาเฮาว่าต้องเป็นสูตรว่ะ
บ่แซ่บเด้อ
เป็นสูตรสูตรให้มัน
ยังสูตรสูตรบ่เด็ดกวด
สูตร
นัวอาจพี่น้อง
สูตรบ่บ่เบ็ดขวัญ
อาจจะเป็นสูตรให้มันนัว นี่อาจจะเป็นสูตรให้มันนัว
ปาดปากโคก
หมูจมแล้วแล้วแล้วโคกนึงเลยอีกโคกนึงจ้า
ปากโคกคือตัดละตาตาหักแผล
อืม
อันจอจอไว้เอ้ยไออัน
เก็บหมูสูบ
อืม
เอามืออันไว้
เรือไว้เสร็จ
ห่วยมึงอย่าเด้
โอ้โหหิวมากนี่ โอ้เบิ่งนี่เห็นบ่เบิ่งนั่น
บ่เห็นบ่เห็นพี่น้องบ่เห็นดอก
ตำไม่แล้วขอเบิ่งหน้าอันผู้ตำนี่เด้อ
โอ้
มันคือบ่แหลก
เออมันคือเป็นตำบ่แหลก ห่วยห่วยห่วย
เบิ่งนี่โอ้ แซ่บคักเนาะ เบิดบอกพริก
โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เจ้าเจ้าส่งอันไหนก่อนบ่น่ะไปแล้ว
ฮะ บ่บ่เฮามักเฮ็ดจั่งซี้ ถ้าซั่นมันสิบ่เข้า
มีการเน้นลงพร้อม
ต้องเน้นเด้พี่น้องเด้บ่เน้นตำบ่ได้นะครับ
บ่เบิด
อืม
มือนางไป
ล้างแล้วเนาะ
เห็นเห็นว่าเล็บครบ
ได้ล่ะ อืมอย่านะ
บักกระเทียม
ใส่บักนาวก่อนเนาะ
กระปูนี่ขามันก่อนบอกก่อนเฮ็ดอันนี้
ห่วยเดี๋ยวเราสิเอาดองเราใส่แล้วมันสิบ่เห็นไทย
ฮะ โนดสุกบ่นี่
หึ บ่สุกแล้ว
เอ้าตอนตอนเฮ็ดมันนี่เฮ็ดจั่งใดซั้นนะ
หือ
ได้ขามันก่อนบ่หรือว่าเฮ็ดสดๆโอ้ยทรมานเนาะ
เอาลงเลย ไม่ทรมานหรอก
มันเกิดมาเพื่อเป็นอาหารใช่ไหม
อืม
เพื่อนะ
บักเขียเขีย โอ้บักเขียเทศ
เบ้ยมีการสะบัดของพร้อมพ่อครัว
บักเขียนะโมตัสสะภะคะวะโต
รับพรไปพร้อมพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมีดเพิ่นก็ได้เนาะสู
มันเป็นกำปั้น
เออ
อ้ายยิกเอาลงไปวะ
อันเด้อันอื่นนั่น
ย่านได้หยิกเอาอยู่
มันบ่แซ่บญ้อน
ย่านได้บีเอาอยู่
บักนาว
ปลาแดกปลาแดก
บ่บ่บ่ถึง
ปูดองเออโอ้
เอ้ยอีปูนี่บาดนี้
อีปูหนีบ
มันบ่ตาย
ปูบ่ตาย
ของสดเด้ซะ
ป๊าดสุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะแม่น อันทำบ่ได้เป็นครูไปเป็นพ่อครัวให้เด้อขายของ
เนาะย่านอยู่เอามามาอันเอาด้านท้ายอีกเอามาซองมาซอง จั๊วะ
ตายแล้วที่อ้าย
ทายแล้ว
บักนาวบักนาว
บักนาวใส่แล้ว ปลาเมื่อยปลาเมื่อย อืม
เพิ่มเพิ่มหลายกว่าเก่าจักหน่อย
อืมมันต้องเพิ่มเป็นสองซ้อนมื้อนี้
เอาเมื่อกี้บ่ฮอดบ่
บ่ซ้อนเดียวนะเราใส่
ชูรสเด้จ้ะ
เออผงนัวอยู่ไส เอาผงนัวโอ้โลโลโอ้ย
หาเลย
พี่น้องเห็นอยู่อันขาวๆหลักๆเนี่ยมันแซ่บ
ห่าเอ้ยโอ้โอ้โอ้
เนี่ยมันแซ่บ
ตำแล้วพี่น้องบัดนี้ จับจับเออโอ้ย สามคนซอยกันเนาะแบบนี้เราต้องซื้อสากใหญ่ๆเนาะ โคกกับสากใหญ่ๆ
บ่ เออ
โคกเท่าไหร่วะแพงบ่
หลายเติบนะ อันนี้ซาวบาทเลย
สามบาท
นี่บ่เอาคือถูกแท้แสดงว่าบ่แม่นหินแท้บ่ฮึ
อืม เอาทุกอย่างยี่สิบบาท บ่
บ่
ยายเราซื้อให้เด้อยู่ห้องเด้หินแท้เลยแต่ว่ามันอันน้อย
มันแพงอะนะ
อืม
เขาแล้ว
พอละอ้าย
ถั่วพูก็มีตัวนี้อยู่นี่
อืมตัวผู้เหลืออันเดียววะเห็นเชอรี่มาอันเดียว
กัดซิมซิม
มาจากบาทอันนี้
สิบบาทได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่
มา มาสิบบาท หน้าบ่นี่
แซ่บอยู่ว่ะเป็ดซิม
อืม
แซ่บบ่อ้อมแซ่บอยู่เนาะ
เนี่ย
แซ่บบ่
อืม เข้ม
เข้มอยู่ติบ่เข้มสำหรับเฮา
เอาคนแซ่บตัวนี้พอดีไป
อืมพอดี
เอาลงมาดิ
บ่เข้มดอก
ตัวนี้โอป่ะล่ะ เพื่อนี่สิแล้วเอาดำ
โอแล้วเนาะ
อืม เท
อ้อมอ้อมมีฮักบ่อ้อม
ดำลงไป
บ่มีเลย
บ้าดเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวดังบ่
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง กดสีขาวๆแน่
ไปไปเดี๋ยวแหละ
อืม เสร็จแล้วครับพี่น้องเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งตอนกินเด้อครับเด้อบัดนี้บัดนี้ครับ